ตัวอย่าง เจ็ดจุดสองศูนย์ ข้อที่สาม นะคะ ข้อที่สามเนี่ยนะคะเขาให้เราทดสอบนะคะอนุกรมนะคะ สอง เอ็น นะคะทั้งหมด fact นะคะส่วนด้วย n fact n fact นะคะ สังเกตนะคะโจทย์ข้อนี้นะคะเราจะมีนะคะ factorial นะคะทั้งตัวเศษตัวส่วนเลยนะคะเราจะใช้นะคะจำไว้นะคะเวลาเจอนะคะตัวเลขยกกำลัง n หรือยกกำลัง n บวกหนึ่งนะคะหรือว่า เอ่อ n ยกกำลังตัวเลขเนี่ยนะคะหรือในกรณีที่เราเจอ factorial นะคะให้เราใช้การทดสอบโดยอัตราส่วนหรือ ratio test นะคะอ่ะทีนี้เริ่มต้นเลยนะคะสำหรับข้อนี้นะคะเราก็นะคะมี เอ เอ็น นะคะ เอ เอ็น ก็คือหาจากโจทย์ได้เลยค่ะคือสิ่งที่อยู่หลัง summation นะคะ เอ เอ็น นะคะก็จะเป็นนะคะ สอง เอ็น นะคะทั้งหมด fact นะคะส่วนด้วยนะคะ n fact นะคะแล้วก็ n fact ค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราหา เอ เอ็น บวกหนึ่งค่ะนะคะเราหา เอ เอ็น บวกหนึ่งนะคะ อย่างที่ครูบอกนะคะว่า เอ เอ็น บวกหนึ่งนะคะคือการแทนค่า n เท่ากับ n บวกหนึ่งใน เอ เอ็น นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ สอง เอ็น นะคะ สอง เอ็น ตัวเนี้ยค่ะนะคะก็จะกลายเป็นสองคูณกับ n บวกหนึ่งถูกไหมคะแล้วก็ทั้งหมด fact แบบนี้นะคะเท่ากับว่าเราจะได้นะคะ เอ เอ็น บวกหนึ่งนะคะคือ สองคูณ n บวกหนึ่งนะคะทั้งหมด fact นะคะแล้วก็ส่วนด้วยนะคะส่วนด้วยอะไรนะคะ ส่วนด้วย n บวกหนึ่ง fact คูณกับ n บวกหนึ่ง fact ค่ะ นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะต้องค่อยๆทำนะคะอ่ะ คำว่าค่อยๆทำคืออะไรนะคะนำสองคูณเข้าไปก่อนค่ะนำสองคูณเข้าไปก่อนนะคะอ่ะ เราก็จะได้เป็นนะคะ สอง เอ็น บวกสอง ทั้งหมด fact นะคะส่วนด้วย n บวกหนึ่ง fact แล้วก็ n บวกหนึ่ง fact ค่ะ นะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราเขียนนะคะเราเขียนลิมิตนะคะเราหาลิมิตเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปจัดรูปตัดเทอมกันนะคะในนั้นนะคะ ก็นะคะลิมิตนะคะของ เอ เอ็น บวกหนึ่งนะคะส่วนด้วย เอ เอ็น นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เอ เอ็น บวกหนึ่งนะคะกับ เอ เอ็น นะคะเป็นเศษส่วนนะคะพอเป็นเศษส่วนแล้วนะคะ เราก็นะคะ เขียนในรูปของผลคูณค่ะนะคะ เราก็จะได้นะคะลิมิตนะคะเมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะคะ an บวกหนึ่งนะคะคืออะไรนะคะคือ สอง n บวกสองนะคะทั้งหมด fac นะคะแล้วก็ส่วนด้วย n บวกหนึ่งนะคะ fac คูณกับ n บวกหนึ่งนะคะ fac นะคะแล้วก็ an นะคะกลับเศษเป็นส่วนเลยค่ะเด็กๆนะคะอันนี้ก็จะเป็น n fac แล้วก็ n fac นะคะส่วนด้วย สอง n นะคะทั้งหมด fac นะคะ หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะต้องพยายามนะคะกระจายเพื่อที่จะตัดเทอมนะคะตัดเทอมตัดอะไรได้บ้างนะคะเรารู้ว่านะคะ n บวกหนึ่งนะคะเรารู้ว่า n บวกหนึ่งนะคะ fac นะคะคืออะไรนะคะเมื่อกี้เราเจอแล้วคือ n บวกหนึ่งนะคะคูณกับ n fac ถูกไหมคะคือ n บวกหนึ่งคูณกับ n fac นะคะในขณะที่นะคะ สอง n บวกสองทั้งหมด fac นะคะคืออะไร สอง n บวกสองทั้งหมด fac นะคะเราต้องค่อยๆลดทีละหนึ่งถูกไหมลดทีละหนึ่งลดทีละหนึ่งไปจนถึงเมื่อไหร่จนถึง สอง n fac ตัวนี้ค่ะเดี๋ยวมันจะมีตัวที่ตัดกันได้ตัวเศษกับตัวส่วนเนาะตัวบนกับตัวล่างอ่ะ สอง n บวกสองทั้งหมด fac นะคะจะเท่ากับ สอง n บวกสองอ่ะลดไปหนึ่งลดไปหนึ่งคืออะไรคือ สอง n บวกหนึ่งยังไม่เจอ สอง n เฉยๆถูกไหมทีนี้ก็เป็น สอง n บวกสองคูณ สอง n บวกหนึ่งลบไปอีกหนึ่งก็จะเป็นอะไรคะเป็น สอง n เห็นไหมคะพอ สอง n ปั๊บตัวต่อไปก็จะเป็น สอง n ลบอะไรลบหนึ่งถูกไหมแต่ว่าเราพอแล้วนะคะเพราะเราต้องการจนถึงแค่อะไรคะถึงแค่ สอง n ทั้งหมด fac เราก็จะได้เป็น สอง n บวกสองคูณ สอง n บวกหนึ่งแล้วก็คูณด้วย สอง n ทั้งหมด fac นะคะเราก็จะได้นะคะเท่ากับนะคะลิมิตนะคะเมื่อ n เข้าใกล้นะคะ infinity นะคะตรงนี้ก็จะเป็น สอง n บวกสองทั้งหมด fac นะคะเอาไม่ได้นะคะขอโทษขอโทษนะคะครูต้องเขียนเป็นนะคะ สอง n บวกสองคูณกับ สอง n บวกหนึ่งคูณกับ สอง n ทั้งหมด fac นะคะส่วนด้วยนะคะ n บวกหนึ่งคูณ n fac นะคะแล้วก็ n บวกหนึ่งคูณ n fac ถูกไหมคะกระจายแต่ละตัวเลยนะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ an นะคะ an ก็จะเป็นนะคะ n fac n fac เดี๋ยวตัดได้ค่ะนะคะแล้วก็ สอง n ทั้งหมด fac นะคะ ตัวไหนตัดได้นะคะ เด็กๆตัดเลยนะคะ ตัวที่เราตัดได้มีอะไรบ้างนะคะ เอาที่ สอง n fac ก่อนอ่ะ สอง n fac ตัดได้ ถูกไหมคะ อะไรอีกนะคะ n fac ตัดกับ n fac ได้นะคะ แล้วก็ n fac ตัวนี้ก็ตัดกับ n fac ตัวนี้ได้นะคะ เท่ากับว่านะคะเราเหลืออะไรนะคะ เราก็จะได้เท่ากับนะคะ ดูซิที่เราเราตัดไปแล้วเราเหลืออะไรบ้างนะคะอ่ะเราดูนะคะ เราก็จะได้เป็นนะคะลิมิตนะคะ n เข้าใกล้ infinity นะคะ ข้างบนนะคะเราเหลือ สอง n บวกสอง เราเหลือ สอง n บวกหนึ่งนะคะ ข้างล่างนะคะเราเหลือ n บวกหนึ่งคูณกับ n บวกหนึ่งค่ะนะคะ เราเหลือ n บวกหนึ่งนะคะ คูณกับ n บวกหนึ่งค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนำนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนำนะ ตัวนำเนี่ยนะคะ เราจะพิจารณาเฉพาะ n ที่มีกำลังสูงสุดนะคะนำไปคิดหาลิมิตนะคะ ทีนี้ สอง n บวกสองคูณกับ สอง n บวกหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่คูณออกมานะคะ จะเห็นว่านะคะ สอง n บวกสองนะคะ คูณกับ สอง n บวกหนึ่งเนี่ย เราได้อะไรนะคะ เราก็จะได้เป็นนะคะอ่ะครูเขียนให้เลยแล้วกันนะคะ เราก็จะได้เท่ากับนะคะ ครูต้องการเอาไว้หน้าเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นครูขอเขียนต่อตรงนี้นะ สอง n บวกสองนะคะ คูณกับ สอง n บวกหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็น สี่ n กำลังสองถูกไหมคะ เสร็จแล้วตัวนี้นะคะ สองเจอ สอง n เป็น สี่ n นะคะ แล้วก็ สอง n เจอกับ หนึ่ง กลายเป็น สอง n นะคะ ก็เป็น สอง n บวก สี่ n ก็จะกลายเป็น หก n อ่ะ บวกด้วย หก n แล้วก็บวกด้วย สอง นะคะ ส่วนตัวล่างนะคะ ตัวล่างนะคะ เรามี n บวกหนึ่งคูณ n บวกหนึ่งนะคะ เราก็จะได้เป็น n กำลังสองนะคะ สมมติว่าคูณเข้าตัวอ่ะ อันนี้เป็นบวก n อันนี้เป็นบวก n n บวก n ก็เป็น สอง n นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น n กำลังสองบวก สอง n บวกหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนำนะคะ ตัวนำนะคะ ที่เราจะนำมาคิดนะคะ คือ สี่ n กำลังสองกับ n กำลังสองค่ะนะคะ เราก็จะได้เท่ากับนะคะ ลิมิตเมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะคะ ของ สี่ n กำลังสองส่วนด้วย n กำลังสองนะคะ n กำลังสองตัด n กำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นลิมิตเท่ากับ สี่ นะคะ สี่ มากกว่า หนึ่ง มากกว่า หนึ่ง ปั๊บ ดังนั้นอนุกรมลู่ออกค่ะ ดังนั้นอนุกรมลู่ออก ตอบค่ะนะคะ ครูให้ไว้สี่ข้อนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ข้อสี่กันนะคะ